สวัสดีครับกับผมนสทสรวิศ บัวทองคำ ชั้นปีที่สองโรงเรียนละแมวิทยา วันนี้จะมาเล่าความเป็นมาของตำบลทุ่งหลวง ตำบลทุ่งหลวงเดิมเป็นทุ่งหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นที่ของหลวง ชาวบ้านจึงเรียกสถานที่เลี้ยงสัตว์นั้นว่าทุ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลตั้งแต่บัดนั้นก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตำบลละแม เป็นหนึ่งของอำเภอหลังสวน มีแปดหมู่บ้าน และหมู่ที่แปดของตำบลละแมคือบ้านทุ่งหลวง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตำบลละแมได้ยกฐานะของตนออกจากอำเภอหลังสวนมาเป็นกิ่งอำเภอละแม แบ่งการปกครองเป็นสามตำบลประกอบด้วย ตำบลละแม ตำบลสวนแตง และตำบลทุ่งหลวง ซึ่งตำบลทุ่งหลวงแบ่งการปกครองเป็น สิบสาม หมู่บ้านในขณะนั้น ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำนวนประชากรของตำบลทุ่งหลวงเพิ่มมากขึ้น จึงขอแยกหมู่บ้านจำนวนห้าหมู่บ้านเป็นตำบลทุ่งคาวัด ส่วนตำบลทุ่งหลวง จึงเหลือเขตการปกครองอยู่แปดหมู่บ้าน แต่ปัจจุบันมีเก้าหมู่บ้าน เพราะได้แยกหมู่ที่สามหมู่บ้านห้วยทรายขาวออกเป็นสองส่วน คือ หมู่ที่เก้าบ้านห้วยทรายขาวใต้